ปลอมทวิตเตอร์แหละ หลายคนตกใจ เออ
อ๋อ
ทราบทราบข่าวนี้ไหมคะ
ไม่ทราบค่ะ ไม่ได้มาดู แต่ว่าก็มีแบบว่ามีคนปลอมแปลงเยอะมากพอสมควรอยู่แต่ว่า ตันก็ไม่รู้จะทำยังไงอะค่ะ ก็ได้แต่เคยโพสต์ไปแล้วรอบนึงว่าแบบอันอันนี้ไม่ใช่ ไอ จี ตาลอันนี้เป็น ไอ จี ตาลอะไรอย่างเงี้ย
ณ ตอน อืม
อะไรคะ
เล่นทวิตเตอร์ไอจี เล่นบ้างไหม
ก็มีเล่น ทวิตเตอร์ มีเล่น ไอ จี แล้วก็ Facebook ค่ะอืม
อืม อย่างณ ตอนนี้เราได้รับผลกระทบกับมันยังไงบ้าง กับ account ปลอม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็มาตอนนี้ยังนะคะ แต่แบบไม่รู้ว่าแบบอนาคตข้างหน้าจะมีอะไรหรือเปล่า แต่ว่าบางทีเอ่อตันก็ได้เข้าไปดูนะ แล้วก็แบบเคยไปถามเขาแต่เขาก็แบบ บอกว่าชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมันปลอมแปลงจนผิดวิสัยอ่ะใช่ค่ะ คือมันปลอมแปลงจนแบบเหมือนเราทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ย ก็จน อ่ายอด ฟอลโล่ เขามากกว่าตันด้วยก็มีอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเป็นคนอื่นแล้วเออ
อ๋อ
ก็
ทำมาหากิน
ก็ใช่ค่ะ ก็กลัวกลัวตรงตรงนี้เหมือนกัน เพราะว่ามันก็สุ่มเสี่ยงตรงนี้เนาะ
ค่ะแล้วแล้วแบบไปคุยกับผู้ชายอย่างงี้กลัวไหมคะ
เออ
คุยกับหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเคยมีไหมแบบทักมาแปลก
ยังยังนะคะยังอะค่ะแต่หรือว่าตาลไม่ได้ดู
ๆค่ะ
<laughs> อืม
คือเราคือเราไม่ทราบใช่ไหมว่าจำนวนคนปลอมนี่มันเยอะขนาดไหน
ใช่ค่ะไม่ทราบค่ะ แต่ว่าเคยเห็นแบบหลักๆ เคยแบบเข้าไปดูแล้วอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แบบไม่ไม่ลบไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยอืม
ได้มีการพูดคุยแบบติดต่อ direct ไปหาเขาไหมว่าแบบเอออย่าปลอมเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
มีมีคนนึงค่ะ แต่ตอนนี้เขาปลอมไปเป็นคนอื่นแล้วคนเนี้ยแหละค่ะที่ตันบอกว่าแบบยอดฟอลมากกว่าตันอีกอะไร
อา
เป็นไอจี
เงี้ยเป็นเอ่อทวิตเตอร์ค่ะใช่ค่ะ
ทวิตเตอร์เออ
อันนี้อันนี้คือเหมือนเขาต้องการแบบเป็นยอด ฟอลโล่ ของตัวเอง เขาก็เลยมาปลอมเป็นเราก่อน เพื่อที่จะกลับไปใช้อีก account หนึ่ง อะไรอย่างงี้เปล่า
อืมแต่เขาไปปลอมเป็นคนอื่นที่แบบมีใช่ค่ะ
เป็นอีกคนอื่นอีกเหรอ?
ไปปลอมเป็นคนอื่นอีกคือซับซ้อนมากเลยอะ
ณตอนนั้นเจรจานานไหมตาลกับคนนั้น
เออ
คือตันก็ทักเขาไปแต่เขาไม่ได้ตอบอะไรตันเยอะค่ะเขาแค่บอกว่าแบบ เหมือนกับ เขาไม่ใช่คนไทยหรืออะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจ เหมือนแบบไปแปล Google มาเพื่อตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
คือเขา คือเขาก็เหมือนแคปเอาข้อความที่เราลง อะไรอย่างงี้ ไปลงของเขา
ใช่ค่ะก็คือแบบ ลงไวมากเหมือนกับมีมีความเคลื่อนไหวอยู่กับตันตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบคือลงไวมากแล้วก็แบบทุกอย่างเหมือนกันเป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแม้กระทั่งแบบตันเปลี่ยนอะไรตรง ไอ จี อย่างเงี้ยเขาก็ไปลงใน ทวิตเตอร์ อะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนตามอย่างเงี้ย
แล้วเขาตามตาลไหมถึงทุกวัน
ไม่ จริงเหรอ
<laughs> เออ
น่ากลัว
มันต้องไปเช็คไหมคะอนาคตถ้าว่างคิดว่าต้องแบบไปล้าง
ก็ก็ต้อง ไม่รู้เหมือนกันเขาเขาต้องทำยังไงอะค่ะก็
ไปแจ้ง
ก็อาจจะแบบเดี๋ยวดูก่อนว่าแบบมันจะมีอะไรเคลื่อนไหวหรืออะไรหรือเปล่าแล้วเราค่อยแบบดูอีกทีหนึ่ง
จริง ๆ เรากลัวเรื่องความปลอดภัยของเราเองไหม ใน ในชีวิตจริง
ก็กลัวนะคะ
อะไร
เพราะว่า คือในปัจจุบันแบบว่ามันก็ต้องมาจากตรงเนี้ยอยู่แล้วอะว่าความปลอดภัยทางด้านโซเชียลมีเดียเนี่ยมันแบบมันน่ากลัวจริงๆนะถ้าเราใช้ในถูกวิธีมันก็จะถูกวิธีแต่ว่าถ้าใช้ไปทางที่ผิดมันก็น่ากลัวเหมือนกัน
อืม
อย่างโซเชียลของเรามีโดน inbox หรืออะไรมาแปลกๆไหมข้อความแปลกๆมีไหม
ข้อความแปลกๆมีไหมเหรอตันไม่ได้เปิดดูอ่ะตันไม่กล้าเปิดดูค่ะ <laughs> เพราะว่ามันจะแบบมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเราก็ไม่ได้แบบไปนั่งเช็คดูสักเท่าไหร่ค่ะแต่คือคนส่งมาเยอะแต่เราเองก็แบบไม่ได้ไปนั่งเช็คอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีของร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อยหนูเป็นไงบ้างร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เปิดไป
ก็แม่ล้างจานไม่ทันเลย <laughs> ใช่ค่ะก็ขายดีค่ะก็เอ่อเขาก็ทำงานสนุกเลยค่ะวุ่นอย่างเดียวเลย
ขายดีมาก มีคนทราบไหมคะว่าเป็นร้านหนูน้ำตาล
ก็บางคนก็ทราบนะคะบางคนก็แบบ มาถามใช่แต่ว่าส่วนใหญ่หนูว่าทราบเพราะว่าแบบคนมาถามก็มีมาทักมาถามว่าแบบอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็โทรไปหาทางคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
แน่นร้านทุกวันไหมคะ
ค่ะ
คนแน่นร้านทุกวันไหม
แน่น
แน่นทุกวันค่ะตอนนี้แบบ
เออ
คุณพ่อคุณพ่อคุณแม่ก็กลัวแบบว่ามันจะแน่นจนเกินไปจนเขาแบบ อึดอัดอะไรอย่างงี้หรือ
เออ
มีขยายร้านอะไรมีแผน
เปล่า โอ้ยยังหรอกค่ะเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังช่วงแรกๆมันก็ยังบอกอะไรไม่ได้สักเท่าไหร่เราก็แบบค่อยๆดูไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
เรามีโอกาสเข้าร้าน
ยังรับว่า
ไม่รู้เหมือนกันค่ะแม่ไม่บอกเลยอะ
ใครเก็บตังค์แม่เหรอ
<laughs> แม่ค่ะแม่ค่ะ
เก็บหมดเลย
ก็ให้แม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปเข้าไปถ่ายไป
เรามีโอกาสเข้าร้านบ้างไหมคะเข้าไปเออ
ไปลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
ยังเลยค่ะยังเลยค่ะเพราะว่าแบบตันก็วิ่งงานทุกวันเลยอ่ะก็เลยแบบยังไม่มีโอกาสไปเลย
เสิร์ฟอะไรอย่างงี้หน่อย
แต่ตาลไม่ร้อนเงินเนาะงานเยอะมากนะ
อืม <laughs>
<laughs> ไม่ค่ะไม่ได้ร้อนค่ะต้องต้องถามทางพี่ทางกองเลยค่ะรับมา
ค่ะ
อย่างช่วงนี้งานเยอะมากหลายๆ
<laughs> ใช่ค่ะ
คนบอกว่าวันหนึ่งก็รับหลายงานด้วย อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
manage เวลายังไงอะคะ
ก็เนี่ยค่ะวิ่งเอา <laughs> สนุกดีค่ะก็บางวันถ้าไม่ทันก็วินมอเตอร์ไซค์บ้างรถไฟฟ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม มันเคยมีปัญหาเรื่องเวลาที่มันแบบเบียดกัน หรืออะไรอย่างงี้บ้างไหมคะตอนนี้?
ตอนนี้เหรอคะตอนนี้ยังนะคะก็จะแบบทางทางพี่ๆเขาก็เข้าใจกันนะคะว่าแบบอะไรยังไงแต่เราเองก็แบบไม่กล้าอยากจะปฏิเสธอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็พยายามทำตัวเองให้ไปทันเวลาเขาอะค่ะ
อืม อืม เออ
มี
อืม
จริง
limit ไหมคะวันหนึ่งได้กี่งานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยคุยกัน
อืมหนูยังไม่ได้เคยคุยกับพี่เลยอ่ะพี่ทางกองเลยอ่ะเพราะว่าแบบ
<chuckles>
เขาก็แบบรับรับรับมาอะไรอย่างเงี้ยเออก็ก็ดูตามความเหมาะสมที่เขาแบบให้
เอออือฮะ
ค่ะ
มาค่ะ
อืม จริงเรามีเกณฑ์ในการรับงานของเรายังไงบ้าง แบบมันจะต้องตอบโจทย์แบบเราทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ย
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันต้องมีเกณฑ์ด้วยเหรอ
อืม เออดูแบบดูตามความเหมาะสมหรือเปล่า
หมายถึงว่าสำหรับเราอ่ะ
หรือยังไง
อ๋อ
อะไร
ก็ถ้าอะไรที่มันแบบว่า จำเป็นหรือว่าอะไรที่มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรยังไงเขาก็จะถ้ามันมากเกินไปเขาก็จะถามตาลอยู่ค่ะ
อืม อืม คือเหมือนก็ผ่านผู้จัดการสกรีนมาแล้ว หนึ่ง ทีก่อนจะถึงเรา
ใช่ค่ะ
แต่ยังไม่เห็นงานเซ็กซี่เลยนะ
เออ
ยังค่ะ <laughs> ก็มีก็มีแค่
มีแต่งูเลื้อยเนาะ <chuckles>
ใช่มีแต่งูเลื้อยค่ะ
มีแต่ถ่ายแบบ
แต่ว่า
ใช่
อีเวนต์แบบโชว์เซ็กซี่ยังไม่ค่อยได้เห็นเลยอะตานอกจากถ่ายแบบอะมีมะมันมีติดต่อมาบ้าง
ยังค่ะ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 ตอนนี้ตันว่าแบบ เอาไว้ก่อนดีกว่าเรื่องเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เออ
มันก็ ช่วงแรกๆเองอะค่ะยังไม่อยากจะแบบให้โชว์อะไรขนาดนั้น
อืม คุณแม่ห่วงด้วยหรือเปล่า?
หวง
<laughs>
แต่ถ่ายแบบคุณแม่ยังโอเคใช่ไหม
<laughs> หวง โอเคค่ะก็ขออนุญาตแล้วค่ะ
เออ
แต่จริงๆแล้วงานอีเวนท์ที่แบบ
เออ
หวือหวามันมีติดต่อมาบ้างไหมตาล
หวือหวาแบบไหนแบบเซ็กซี่เหรอคะ
เซ็กซี่
ยังนะคะยังค่ะอืม